โดนแจ้งเตือน วิดีโอนี้ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ เฮ็ดจั่งใด สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับบ่าวนัทอีกตามเก่าตามเคยครับ นะครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ ผ่านเฟซบุ๊กเนาะ นะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องจะมาแบ่งปันนะครับ ที่พี่น้องถามกันเข้ามาว่า โดนแจ้งเตือนนะครับ วิดีโอนี้นะครับ ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ต้องเฮ็ดจั่งใด หรือว่าผู้ใดนะครับ ยังบ่ทันพ้อนะครับ หรือว่ายังบ่ทันฮู้ว่าต้องไปเบิ่งบ่อนใดเนาะนะครับ หลายๆ คนเนี่ย เวลาลงคลิปไปแล้วนะครับ บ่าวนัทก็คือกันนะครับ ลงคลิปไปแล้วเนี่ย ไปเช็คตรงแดชบอร์ดเนาะนะครับ เข้าไปเช็คที่แดชบอร์ดนะครับ เช็คว่ายังสร้างรายได้ได้บ่เนาะ เช็คผ่านไปแล้วจัก ลงคลิปไปจัก 5 นาที 10 นาที มันก็เข้าไปเช็คเบิ่งเนาะนะครับ บ่มี ก็ปล่อยไปนะครับ ผมคิดว่า 80% ของคนทั่วไปเนาะนะครับ ของหลายๆ คนเลยล่ะ เฮ็ดแบบผมนะครับ มื้อนี้ก็เลยจะมาแบ่งปันนะครับ กรณีประมาณนี้นะครับ พี่น้องเช็คในแดชบอร์ดเนี่ยนะครับ มันบ่พ้อนะครับ อย่างคือจั่งของผมเนี่ยนะครับ ก็บ่พ้อนะครับ พอพักไปสักพักหนึ่งประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ไปตอบคอมเมนต์เนาะนะครับ ไปตอบคอมเมนต์หมู่นะครับ คอมเมนต์เพื่อนเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ แจ้งเตือนมาในกระดิ่งนะครับ ว่าวิดีโอนี้นะครับ ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ฉะนั้นแล้ว พี่น้องหลายๆ คนนะครับ ที่ลงคลิปไปแล้วบ่ได้ไปเบิ่งในกระดิ่งเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่า เออ มันบ่เห็นแจ้งเตือนเนาะนะครับ บ่เห็นแจ้งเตือน บ่ได้เห็นนี่ก็เลยบ่ฮู้นะครับ แล้วก็บ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์หมู่นะครับ โดยการเข้าไปเบิ่งกระดิ่งเนี่ย หลายๆ คนก็จะบ่พ้อนะครับ จะบ่พ้อ จะบ่รู้นะครับ ถ้าบางคนเนี่ยเช็คแต่แดชบอร์ดนะครับ บ่พ้อ บ่ฮู้ บ่เห็นนะครับ ฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยจะแจ้งเตือนไปที่กระดิ่งเฮานะครับ ว่าวิดีโอเนี่ย คลิปเนี่ยนะครับ เรากดเข้าไปก็จะไปเห็นคลิปเนี่ยนะครับ เป็นหยังนะครับ จั่งบ่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ คลิปนี้เป็นอิหยังจั่งถึงจั่งบ่สามารถสิ สร้างรายได้ได้นะครับ ติดในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงนะครับ หรือว่าติดหยังเนี่ย เพิ่นก็จะบอกนะครับ ฉะนั้นแล้วตรงเนี้ย พี่น้องเฮาต้องควรนะครับ เบิ่งนำเนาะนะครับ หลายๆ คนว่าคลิปนี้เหรียญบ่ขึ้นนะครับ คลิปนี้บ่ขยับนะครับ เช็คแดชบอร์ดแล้วมันบ่มีนะครับ จุดเช็คอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือตรงกระดิ่งนะครับ ไปเช็คแล้ว เฮากะพอเฮาฮู้เฮาเห็นนะครับ เฮาก็ไปลบคลิปออกนะครับ ก็จะหายเนาะนะครับ จะหาย ฉะนั้นแล้วก็ไปเบิ่งกันนำเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ สวัสดีครับ